สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ ก็วันนี้ว่าจะพาลูกสาวออกไปเดินเล่นข้างนอกหน่อยค่ะ ก็วันนี้ก็ป้าปาแจ้งมาว่า น้ำไม่ไหลค่ะ ตั้งแต่เช้ายันนู่นเย็นเลยค่ะ แต่ก็ยังไหลอยู่ค่ะ เพราะว่าจะพาลูกสาวไป ซื้อกับข้าวสักหน่อย ก็พาขี่มอไซค์เกาะไหล่ไปแว้นๆไปค่อยๆไปค่ะ ไม่ได้ขับเร็วนะคะ ก็ อ่าตลาดก็ไม่ได้ไกลค่ะ ไปซื้อกับข้าวแป๊บๆก็กลับค่ะ นานนานมากแล้วค่ะ ไม่ได้พาเด็กๆออกไปเล่นทุ่งนากันเนาะ ก็เขาฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะ ช่วงนี้ยาฆ่าหญ้าเยอะค่ะ กลัวละอองค่ะ ละอองยาฆ่าหญ้าค่ะ ไปอย่างไวเลยล่ะค่ะ ละอองยาฆ่าหญ้า <laughs> ก็เลยเซฟน้องไม่ได้พาออกไปข้างนอกกันค่ะ สำหรับนกแก้ว cockatiel นะคะ เชื่องแค่ไหนก็ไว้ใจไม่ได้ค่ะ ถ้านางได้บินแล้วบินไปให้สุดเลยค่ะ ก็หลายๆครั้งที่เราเห็นตามเพจนะนกหายนกหายเราก็สงสารเขาเนาะหัวอกเขาหัวอกเราเนาะ เราเลี้ยงเขาเสมือนคนในครอบครัวเสมือนลูกเสมือนหลานเราเนาะ หายไปก็สงสารเขาค่ะ แต่ก็ขอภาวนานะคะ ขอให้ได้คืนกันเนาะ แต่โอกาสมันก็น้อยมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ จะได้คืนนะ ค่ะใส่ห่วงขาค่ะ ห่วงจูงนี่แหละค่ะ ใส่บ่าใส่ไหล่เขาบินยังไงเขาก็ไปไม่พ้นหรอกค่ะ <laughs> เห็นสีแล้วก็อยากกินทุเรียนเนาะ <laughs> สีนางเหมือนทุเรียนค่ะ ตัวจริงๆเนี่ยสีจริงๆของนางอะทุเรียนค่ะ ทุเรียนหมอนทองค่ะ โอ้ย ว่าแล้วก็อยากกินค่ะพี่น้อง กินหลายก็บ่ได้เด้อ เออ สารพัด สารพัดวัยชรา <laughs> กินเยอะก็ไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม มันจีอ้วน เมื่อสมัยเป็นวัยรุ่นเป็นสาวๆนะอุ้ยกิโลละสิบห้าบาทหมอนทอง กินเข้าไปสิคะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนค่ะ ไม่อ้วนจริงๆค่ะ เลิกงานมานี่ก็ โอ้โห หิ้วกลับกันเป็นลูกๆค่ะ เออ เดี๋ยวนี้เหรอคะ แค่ดมดมยังโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยค่ะ แค่ดมน้ำหนักก็ขึ้นแล้ว กินเยอะก็ไม่ได้ เบาหวาน ความดัน โอ้ยเนาะ เฒ่าชะแลแก่ชราแล้วมันก็มาพร้อมกับโรคภัยนะครับผู้ชม ต่อให้ออกกำลังกายยังไงกับมัน มันอย่างว่าแหละเนาะ ร่างกายเรามันใช้งานมาเยอะแล้ว มันก็ สมควรกับเวลาของเขาแล้วค่ะ โรคภัยก็มาเยี่ยมเยียนมาทักทายได้เรื่อยๆ <laughs> เฮ้ย สะอ่อนสีลูกสาวแม่ อืม ว่าจะพาออกไปซื้อกับข้าว ทำไมแดดมันเปรี้ยงๆอย่างนี้เนาะ ชอบกัดชอบแทะ ไม่คุ้นไม่ชิน แทะอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ๋ย พี่น้อง แทะจนได้เรื่องค่ะ เกือบแล้ว โอ้ เฮ้ย มันหลุดได้ยังไงเนี่ย ค่ะ จับใส่ไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดีนะเห็นก่อน ว้าย เกือบงานเข้าย้ายแล้ว ยีโดนตาด่า ด่าข้ามปี จริงๆ หนูแดง เอ้า โอ้ย โอ้ย ลูกเอ้ย ลูกเอ้ย หนูแดงเอ้ย พามาให้ท่านผู้ชมชมความสวยความงามสักหน่อยหนึ่ง ทำไม ก้มจังเลย ก้มแทะ ก้มแงะ ก้มกัดอยู่นั่นแหละลูกเอ้ย โชว์หน่อยสิลูก โชว์ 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 อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นทุเรียนหมอนทองอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่คุ้นปากค่ะ เรียกยายหนูแดงนี่แหละค่ะ ติดปากเพราะดี <laughs> สาวโบ <laughs> หมูแดง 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 ตอนแรกก็ว่าจะพาน้องไปตลาดค่ะ ไปซื้อกับข้าว <laughs> ห่วงขาจะหลุด ใจคอไม่ดีไม่พาไปแล้วค่ะ <laughs> อ่า เปลี่ยนโปรแกรมพาน้องเดินเล่นก่อนค่ะ พาเดินเล่นแถวๆนี้แหละค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้ำปลื้มค่ะ ก็วันนี้ก็พาลูกสาวออกมาเดินเล่นค่ะ ตอนแรกว่าจะไปตลาดค่ะ ห่วงขาเกือบหลุดค่ะ เลยไม่พาไปแล้วค่ะ เกิดขับขับไปแทะเล่นแทะเล่นไป อ้าว ขี่ไปเอาเหลือแต่โซ่ <laughs> ไม่ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม เห็นแดดเปรี้ยงๆก็ไม่กล้าเสี่ยงพาน้องไปหรอกค่ะ กลัวหอบด้วย <laughs> คลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ